เราใช้เองนะ ก็สวยอยู่นะผม ก็ถูกใจผมอยู่นะ
What's up, everybody? Tonight, performing live are 2 years old. Yeah.
ก็โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมนายชัยนะนี่ก็จะพาทุกคนมาทำสีท่อกันนะครับผมเป็นท่อดินเชงของคันนี้นะครับผม
Nope.
ก็วันนี้ก็ไม่มีตากล้องให้นะครับผมก็ตั้งกล้องเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะบอกสีที่ผมใช้นะ นี่นะครับผมก็เป็น อันนี้เป็นรองพื้นนะเบอร์ของ นี่นะครับผมเบอร์นี้ 232B เป็นของแพเล็ก อันนี้รองพื้นนะครับผม ส่วนสีจริงก็เป็นของซามูไรเป็นสี นี่นะครับผม น้ำเงินอมม่วง ก็ในกระป๋องเคนแบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกอันก็เป็น สีอันนี้นะผมเป็นสีเลกเกอร์หรือเคลือบเงานั่นเองนะครับผม ก็พูดผิดนิดหน่อยนะผมก็ ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนครับผมไม่ยากครับผมก็ มาดูกันครับผมว่าจะสวยแค่ไหน เป็นทำท่อเกมครับผม ท่อเชงก็ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผมให้เสียเวลานานนะครับผม โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มขัดกันเลยดีกว่านะนี่นะ กระดาษทรายที่ผมใช้เป็นเบอร์320เบอร์600ผมก็ได้ลงเบอร์320ไปแล้วแหละ ให้เสียเวลาเยอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันยาว ก็ต่อไปก็เบอร์600เลยครับผม หลักๆก็ใช้เบอร์320นะครับผม ขัดสนิมออก ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เราฉีกนะครับผม แบ่งชิ้นส่วนไม่ต้องใช้เยอะครับผมเบอร์600แค่ลูบๆเอาก็พอครับ ขัดจนมันลื่นนะครับผม ให้สนิมออก นี่นะครับผม ก็ขัดไปเลยครับ ก็ขัดให้ถ้วนครับผมเดี๋ยวผมขอทำการตัด ไปตอนที่เราเริ่มพ่นสีรองพื้นกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผม ก็หลังจากที่เราขัดเสร็จก็ มาเริ่มพ่นสีรองพื้นกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการลง 3-4 รอบแล้วนะครับผมอันนี้เป็นรอบท้ายนะ ก็สีที่ผมใช้ก็เป็นสีนี้นะนี่เป็นรองพื้น ของไพเล็ก 232B เบอร์นี้แหละ มีประกายด้วยนะครับผมเป็น เกรดสีก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นกันเลยดีกว่าครับผมก็เขย่าก่อนนะครับผม ลำบากหน่อยนะ ถ่ายข้างพ่นข้าง ประมาณนี้ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอทำการตัด ไปตอนพ่นสีจริงเลยแล้วกันนะ นี่ สวยไม่สวยก็ ขึ้นอยู่กับการขัดนะทุกคน ขัดเนียนก็ออกมาดีนะทุกคน ประมาณนี้ครับผม ลมก็แรงนิดหน่อยนะวันนี้
A few moments later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา พ่นสีรองพื้นเสร็จนะก็ทิ้งไว้ประมาณ30 นาที ก็มาพ่นสีจริงกันเลยดีกว่าครับผมนี่นะทุกคน ของซามูไรเบอร์นี้นะ นี่นะครับผม TCY 9014นะครับผมเป็นสีน้ำเงิน อมม่วง หรือม่วงแก้วนั่นเองครับผม ก็เขย่าก่อนนะครับผม ให้สีมันกระจายตัวนะ เดี๋ยวมาเริ่มพ่นกันเลยดีกว่าครับผมพ่นประมาณ 4-5 รอบนะ พ่นบางๆก่อนนะครับทุกคนรอบแรก บางๆก่อนนะครับทุกคนรอบแรก ไม่ต้องรีบครับผมงานสี เดี๋ยวมาพ่นด้านล่างดีกว่าครับผม นี่นะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เราพ่นแลกเกอร์เลยละกันครับผม โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็น เคลือบแลกเกอร์นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นเลยดีกว่าครับผม รอบแรกก็พ่นบางๆไปก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะก็ พ่นประมาณ 2-3 รอบนะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูตอนแห้งนะครับผม ประมาณนี้ครับ นี่นะผมก็เสร็จแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะ ก็ สรุปพ่นสีจริงก็แค่รอบเดียวนะครับผม ก็คือผมลงไปประมาณ 3-4 รอบนี่แหละ ก็คือมันหนาเกินไปนะ แล้วทำให้สีหมอง แล้วสีมันออกสีน้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็เลยได้พ่น สีรองพื้นใหม่ รอบเดียวก็ พ่น สีจริงอีกทีหนึ่งรอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็พ่นบางๆนะ แค่รอบเดียวครับผม ก็จะมีด่างๆนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับผม พอเราใช้เองนะ ก็สวยอยู่นะครับผม ก็ถูกใจผมอยู่นะ นี่นะผมก็ สภาพประมาณนี้นะครับผม ปัจจุบัน ก็คลิปหน้าค่อยมาฟังเสียงกันครับผม ว่าเสียงประมาณไหนนะ ก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะ ได้ฟังแน่นอนครับ คลิปหน้าไม่นานครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was end up feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be, don't act so confused.